มีผลทำให้ หมดกิเลส หรือจบพรหมจรรย์ได้ อย่างที่พระองค์ทรงแสดงไว้ในพระบาลีแห่งสูตรนั้น คือเมื่อทรงแสดงอาการ12ครบถ้วนแล้ว ว่ามีญาณทัศนะในสิ่งนี้บริสุทธิ์ด้วยดีแล้ว ก็มีผลคือ ญาณัญจะปนะเมทัสนังอุทปาธิ ญาณทัศนะได้เกิดขึ้นญาณและทัศนะได้เกิดขึ้นแก่เราแล้ว ว่าอกุปปาเมวิมุตติ ความหลุดพ้นของเรานี้ไม่กลับกำเริบอีก อายมันติมาชาติ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายนัตถิธานิปุณพโว ภพใหม่ ไม่มีอีกแล้ว คำกล่าวอย่างนี้ก็หมายถึงการ หมดกิเลสหมดอนุสัยหมดอาสวะ คือความเป็น พระอรหันต์ ขีณาสพ ผลอย่างนี้เนื่องอยู่กับการรู้อริยสัจ ทั้งสี่ โดยปริวัติสาม หรือโดยอาการ12นั่นเอง ถ้าไม่ถึงขนาดนี้ก็ไม่เรียกว่ารู้อริยสัจ ชนิดที่เป็นการรู้แจ้งแทงตลอดโดยยถาภูตญาณทัศนะ เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้ เข้าใจแจ่มแจ้งในเรื่องนี้ มันก็เป็นเรื่องฟัง ไปตามธรรมเนียม จะคิดนึกศึกษาก็ศึกษาไปตามธรรมเนียม ไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงให้ลึกซึ้งถึงว่าทำไปทำไม มันก็เป็นเรื่องวนเวียนอยู่มาก เกี่ยวกับความเป็นอยู่ของคนเรา เหมือนอย่างตัวอย่างที่จะมองเห็นกันอยู่ง่ายๆเช่นว่า เรื่องทรัพย์สมบัติ ที่ขวนขวายแสวงหาสะสมกันเป็นการใหญ่ พอกพูนให้มาก ไม่มีประมาณนี้ ถ้าเกิดจะถามกันขึ้นว่าหาทรัพย์ไปทำไม มันก็ตอบกันทุกคนว่าหาเพื่อจะ ใช้เป็นประโยชน์ สังเกตดูดีคำว่าเป็นประโยชน์นี่จะ เป็นคำที่ทำพิษ คือว่าเมื่อได้ประโยชน์ แล้วจะต้องหาทรัพย์ ไปอีกทำไมกัน หรือว่าเมื่อจะได้ประโยชน์ โดยไม่ต้องเกี่ยวกับการใช้ทรัพย์ คนก็ยังมุ่งไปแสวงหาทรัพย์อยู่นั่นเอง เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าประโยชน์นั่นคืออะไร แม้คนบางคนจะ ออกปากออกมาว่าต้องการพระนิพพาน จะทำทุกอย่างเพื่อได้พระนิพพาน แต่ก็กลับไปทำในสิ่งที่ขัดขวางแก่การบรรลุพระนิพพาน นี่ก็เพราะไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าประโยชน์นั่นแหละ จึงต้องหาทรัพย์อยู่ร่ำไป หาจนตาย ก็ไม่รู้จักว่ามันจะมีผลอะไรเกิดขึ้นมาหรือว่าไม่มีความเพียงพอ เพราะไม่รู้จักประโยชน์ แม้ประโยชน์ที่จะได้รับจากทรัพย์สมบัตินั่น เรื่องตื้นๆเรื่องโลกโลกเรื่องเล็กๆอย่างนี้ก็ยังทำไม่ถูกกันเสียแล้ว ว่าจะไป ทำให้ถูกในเรื่องที่มันลึกซึ้งได้อย่างไรกัน ขอได้พิจารณาดูให้ดี ถามว่าหาทรัพย์ทำไมก็หาเพื่อใช้เป็นประโยชน์ ท่านได้ประโยชน์แล้ว ก็ยังเอาประโยชน์นั้นไปลงทุนเพื่อหาทรัพย์เสียอีก ก็ไม่ได้ เสวยประโยชน์ไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากประโยชน์นั้น จึงมีแต่การหาทรัพย์ อยู่อย่าง หลับหูหลับตาอย่างไม่สิ้นไม่สุดไม่หยุดไม่หย่อน นี่แหละคือความลับอย่างยิ่งของสิ่งที่เรียกว่าตัณหา อันเป็นอริยสัจที่สอง คือสมุทัยอริยสัจ ความลับของตัณหามันก็เหมือนกับเรื่องหาทรัพย์ มันก็มีแต่อยากตะพืดไป เอาแต่จะทำหน้าที่ของมันคืออยากอยากอยากไปอย่างเดียวตัณหามันไม่ต้องการอะไร มันต้องการแต่จะให้ได้อยากอยากอยากเท่านั้น มันไม่ต้องการผลอะไรนอกจากมันต้องการจะทำหน้าที่ ถ้าอยากไปตะพืช ตัณหาไม่ต้องการเสวยประโยชน์ที่แท้จริง มันต้องการแต่จะอยาก เพราะฉะนั้นมันจึงอิ่มไม่เป็น มันจึงไม่รู้จักอิ่มเพราะว่ามันอิ่มไม่เป็นเพราะมันต้องการจะทำหน้าที่คืออยากอยากอยาก ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ต้องการเสวยประโยชน์อันแท้จริงของสิ่งที่มันอยากเลย พระองค์จึงได้ตรัสไว้โดยบาลี ว่าโปโนภวิกา มันเป็นไปเพื่อเกิด ภพใหม่ คือมันอยากเรื่อยอยากเรื่อย มันเป็นนันทิราคะสหคตา เพราะมันประกอบอยู่ด้วยราคะและนันทิ หรือราคะที่เกิดมาแต่นันทิ มันเพลินไปในการเกิด มันยินดีไปในการเกิด คืออยาก อยากนั่นแหละคือเกิด มันทำหน้าที่แต่เรื่องอยาก หรือตรัสว่าตัตราภินันทินี มีความ เพลิดเพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆมันก็เป็นแต่อารมณ์ของความอยาก มันเป็นพระนิพพานไปไม่ได้ สิ่งที่ตัณหาเพลิดเพลินก็คือ อารมณ์ของความอยาก เพราะมันต้องการแต่จะทำหน้าที่ที่จะอยาก พอได้อยากแล้วมันก็พอใจแล้ว นี่เป็นความลับของตัณหา ซึ่งมีลักษณะอย่างเดียวกันกับความลับของอุปาทานซึ่งเกิดมาจากตัณหา ที่ไปเรียกว่าอุปาทานก็เพราะว่ามันจะยึดอย่างเดียวมันจะก้มหน้าก้มตายึดเท่านั้นเอง มันไม่ต้องการอะไรมากไปกว่ายึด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  ไม่ต้องการอะไรที่เป็นผลของความยึด นี่มันจึงถูกเรียกว่าอุปาทาน เอาความเพลินที่การยึด ไม่ต้องการความหยุดไม่ต้องการความสงบสุขกันที่ไหน ตัณหาก็ให้เกิดอุปาทานอุปาทานก็ยึดมันก็หนักมากขึ้น เป็นตามหน้าของความยึดมันจึงเป็นทุกข์ แม้ว่าพระพุทธเจ้าจะได้ตรัสว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ก็ให้ทุกคนเข้าใจเถอะว่ามันต้องผ่านไปทางอุปาทานคือความยึด เพราะว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดอุปาทาน ถ้ามีอุปาทานแล้วมันก็ยึดคือมันก็แบกไว้ ความเพลินนั่นจึงเป็นความเพลินในการเป็นทุกข์โดยที่ไม่รู้ว่านี่เป็นความทุกข์ เพราะมันไม่คิดอะไรมากไปกว่าจะอยากและจะยึด แล้วมันก็เพลินอย่างยิ่ง ในความทุกข์ในการเป็นทุกข์โดยที่ไม่รู้ว่า เป็นความทุกข์ ทั้งการหยุดหรือการเย็นหรือการเบื่อหน่ายหรือการกลับตัวเสียนี่มันก็ไม่มี มันก็ไม่มีอยู่ตลอดเวลา จนกว่าจะเกิดมีอริยสัจที่สี่ คือมรรคสัจ ซึ่งมีสัมมาทิฏฐิเป็นตัวนำ หรือว่าจนกว่าสัมมาทิฏฐิ มันจะทอแสงขึ้นมา สำหรับให้เกิดอริยมรรค เมื่อนั่นแหละ ตัณหาหรืออุปาทานมันจึงจะเริ่มเปลี่ยนแปลง ในการเกิด คือมันจะรู้จัก ความผิดความถูกความโง่ความฉลาด ว่าอยากนี่ก็ เพื่อยึดยึดแล้วก็เพื่อทุกข์ ถ้าไม่สังเกต ข้อนี้ ก็ไม่มีทางจะเข้าใจ ไม่เข้าใจก็ไม่มีทางที่จะพิจารณาไปจนให้เกิดการเห็นแจ้งแทงตลอด